ดีพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามหับส้มส่องชะนีป่าพี่น้อง เมื่อในน้องดำกับแม่มาเนาะเพิ่นมาซอยเวียกพี่น้อง
น้องดำสบายดีปะลูกเนี่ยกว่าละ
เพิ่นมาซอยเวียกของชะนีพี่น้อง
ออกมานอก
เพิ่นมากับแม่กับน้องเพิ่น
สบายดีป่าลุง
น้องดำไปหาอันมักท่านได้เท่าไรอะไรเจ้าน่ะ
บ่ได้
โอ้ยบักท่านหลายๆกับบ่ได้
ย่านหมากดิบมันหล่น
เจ้าก็เกาะแล้วก็ซัน
เอาให้เขาก็นำไม้ ถ่ายนะคะ
ผู้พี่น้อง
แม่น้องดำมาทำความสะอาด
<laughs> เวี
เอาให้เขาก็นำไม้
เวียกของแม่น้องดำพี่น้องเอ้ยเห็ดคล้องน้ำลงไปเนาะ
ไปเล่าพ้นงาน
เพราะว่าสิได้เห็ดสังฆทานพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สังฆทานอยู่ในเฮือนเนาะแม่ของน้องดำเพิ่นก็เลยมาซอยเพิ่นมาตั้งแต่เพลเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีเวลากันเลย เฮ็ดเวียกกันอย่างใหญ่พี่น้องกวาดสถานที่เนาะเฮ็ดสถานที่ไว้พี่น้องเอ้ย มื้องานอัน วันอาทิตย์เนาะแต่ว่าเฮากะเกียมตั้งแต่วันศุกร์เลยพี่น้องมื้ออื่นก็กะเกียมอีกพี่น้องเอ้ย แม่น้องดำมาเลิกงานจังสิเมื่อ เลิกงานก็บ่ต้องเมื่อดอกอยู่นี่แหละ
กินน้ำนอนน้ำเหตุน้
แม่นมาฮอดสี่คนผู้บ่ต้องเมื่อ บรรยากาศพี่น้องหนาวหนาว หนาวแห้งหลาย ค่ำมาแห้งก็หนาวพี่น้องเอ้ย อาซาจะซาพยาย
ถ้ามันหมุนเขาก็จะเตะ
เอออย่างเขาเจ้าเตพี่น้อง เพิ่นทำความสะอาด พื้นที่เฮาสิได้ล้างถ้วยได้พี่น้องนี่ล่ะถ้วยนี่ก็ถ้วยพี่น้องเอ้ย สิได้เฮ็ดล้างถ้วยสิได้ล้างถ้วยกันไว้เนาะ ล้างแล้วต้องเอาคำซ้ำงุ้มไว้ได้นะเฮ้ย ผู้ต้องเอาคำซ้ำใหญ่ๆตัวนั้นมาล้างอีกนั่นนะคำซ้ำใหญ่อยู่ป่ะ
บ่ต้องงุ้มเก่งนี่แหละ
เออ
สบายดีพี่น้องมาล้างถ้วยซอยกันเด้
โอ้ย
แม่
อ
โอ้ยโอ้ยร้าน
น้องกิ๊กพี่น้อง
มาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยยามแรงๆกำลัง
โอ้ย ร้านสุกิโลเอ้ายตกลงอย่างเงี้ย
อันนี้น้องซาลาพี่น้องเอ้ย
จัดแจงเนาะ
กำลังจัดแจงพื้นที่เนาะ
เบิดแล้วบ่เอามา
อาสาวคือบอก อันหมักโพดจะสุกแล้ว
ไปนะแม่พาปีเห็ดปีหมูเห็ดงานเห็ดปะ
สบายดีพี่น้อง
ปีกอำปีกโมน่ะกับมึงอะ
ไปไว้ไปเห็ดนะไปเห็ดไว้ไปปิ ขึ้นขึ้นมันมาโจโล
ไปล้างมือก่อน
ว่าโคตรมันก็มืดพอแห้งเลยเนาะ
แม่น
สบายดี ป่าลุง
บรรยากาศตอนเย็นๆพี่น้องเอ้ย
อันเออกระดองมีเขียว
บ่แม่น มือฮือ
ป่าลุงเลย
มือฮือ
เตรียมไว้แล้วมื้อนี้นะ
เตรียมไว้ล้างถ้วยล้างจาน นี่
น้องสลาเป็นแซมเปิลพี่น้องล้างถ้วย
วาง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  นี่นี่ สบายดีป่าลุง นี่เต้มา
อืม น้องดำมาเห็นยังอันนั้นไปปีนพาปีนเพจ
เอาเอาตัวนั้นมาพี่จัน ถ้วยนะมา ตัวนั้น
อ่าตัวแม่น้องอเนยพี่น้องกวาดพื้นพื้นที่เนาะ พื้นที่เฮากับแคบแคบพี่น้องเอ้ย ต้องทำความสะอาดอย่างดีเลยพี่น้องใบไม้ใบตอก
ทำบริจ่ายพ่อซ้ำได้นี่ค่ะเบ้ ฮะ
เจ้าซื้อเท่าไรซะ
จักขอจักถามคอยซื้อลูก
มันก็แพงหั่นแหละ
คอยซื้อมันตัวเห็นสามสี่พัน
บ่
สองพันเฮ้ยอย่าห้องนะพี่ แม่ลูกอยากให้มานั่นน่ะ
อืม น้องดำจะเห็นยังน่ะเตะต่อเฮ้ยน้องดำเตะต่อพี่น้อง
ผู้ไปเต้ทางใหม่ผู้ลูกไปเต้
ผมไปเตะทางเหนือพุ่น มีแต่คนดูๆยังว่าน้องน้องดำเนี่ยพุ่นนี่
ล่างลูกๆนะทำของในมัน
ฮะ
แล้วแพ้แต่ยังไม่ได้เอานะ
โอ้บ่ต้องเอาดอกแม่แพ็กน่ะ หรือว่าเอาบ่เฮ้ย
เอาจะข้อสองข้อแล้วเอาเงินนะปู่ยังมาแล้ว
แม่นความนะ จังหน่อยเพื่อเพื่อเพื่อแต่งไว้เนาะเนาะสิว่าแนวนั้นซะเพื่อเฮาแต่งไว้หั้นเด้ แต่งไว้แต่งไว้เพื่อเฮาย่อเพิ่น อันนั้นอันนี้เออเอาแล้วเอาสองอันสองม้วน สิผูกแขนนั่นแม่น้องอาเนยพี่น้อง แล้วก็เลยถ้าแม่ก็เลยสิสังฆทานผ้าขาวเลย มนต์มนต์พระขึ้นมาหกองค์พี่น้อง
ป้าก็ทำที่ได้ที่รอเลยพี่น้อง
อย่าเฮ็ดเฮ็ดเบาๆเด้ออย่าเฮ็ดแห้ง
มันสิรุดมือนั่นแหละ
ถ้วยเท่าแม่สิแตกเบิด โอ้ยมันสิไหลไปเข้าถ่านคือเก่านะจ้า
เขาดอกมันสูง
นั่นๆๆ
เอาจานไปทางไหน
ดินมัน
เอาเนี่ยไหมเฮ้ย
ๆพี่น้ำฮอดพี่ล่ะ
ถามเอาไปไหม
มันสูงดินมัน
หกจานเอาไปไว้เงาหีบตัวนั้นซะ ไปไว้
ไปหาแม่อีกแล้วจ้าแม่หายแล้วจ้า แม่บักห้ามอยู่ข้างทางเทิง ทางเทิงเฮือนผู้ลูก ตอนนี้ล้างอยู่เงาคามพี่น้อง โอ้แม่น้องอาเนยทำความสะอาดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สำสิสะอาด
ทำความสะอาดเนาะมันใบไม้หล่นลาย
เอ้า เป็ดคือออกมาได้สองโตเลยเฮ้ย บ่แม่น มันเข่าเบิดแล้วมันออกมาเบิดแล้วนี่ นี่นี่จะเอาเพิ่นมาปล่อยหน้าแล้วคือว่า หึ
วันนี้ลังลุมพี่จัง
มานอนอย่าเมาะค่ำเลย อึมทึมมานอนอยู่ไหนน่ะ มาพี่น้องสีดสีดน้ำเพราะว่ามันล่มแห้งพี่น้องมีแต่ขี้ดินขี้ฝุ่นปีอุ่นอุ่นอยู่พี่น้องคันบ่สีดน้ำก็อยู่บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
สีดหน้าบ่บ่ได้
แม่น้องกิ๊กเลยสีดน้ำตามเดินพี่น้อง
เอาล่างสวยมันก็สิบ่แล้วเนาะแล้วเราสิได้ล่างใหม่
มันลมแห้งเนาะ
หนาวนี่มันอากาศหนาวนี่
แม่น
สีดไว้ตามเลย
มันสิมันสิซุ่มฮอดบ่อื่นอยู่บ่
มืดเฮาก็สีดไว้
อืม
มันล้มแล้วเนี่ยมันก็แห้งไว้
ดังอีพอบาทอีกเลย
เออ แล้วบัดดื้อแต่เนย
มาล้างจานซอยกันเด้อพี่น้อง มาซอยน้องสาวหลานี่พี่น้องน้องสาวหลาล้างจานผู้เดียว
เด้อพี่น้องล้างจานผู้เดียวนี่พี่น้อง
แบบว่าเฮ็ดคนละอย่างเนาะพี่น้อง
ใจดีกันมาซอยเด้ อ
เอาปูนเอาสีน้ำตาลเด้อพี่น้อง
มีมีหาคนกะ อันนั้นก็แม่น้องอันเนยอันนี้ก็แม่น้องกิ๊กเนาะสีดหน้ามันก็ถึก น้องสลาก็ล้างจานพี่น้อง
สามัคคีกัน
สนี่ก็ถือกล้องอย่างเดียวพี่น้องก็สิล้างซอยเพิ่นอยู่ดอก
สนี่กะหวนพี่น้องเอ้ยสวยคือสนี่หั่นแหละพี่น้อง
<laughs> หวนอยู่พี่น้องตั้งแต่เช้าเลย จักสิเฮ็ดแนวใดหวนไปหวนมาพี่น้องเอ้ย
เอ้ยสนี่เพิ่นกะหวนพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะจักไล่สิไหวเพิ่นน่ะจักอยากซอยหยังปานนั้น
อืม จักสิไหวแนวใดพี่น้องเอ้ย ซุเพิ่นก็มาค่ำมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้มาแต่เช้าเนาะก็สนี่ไว้ผู้เดียวตั้งแต่เช้าพี่น้องเพิ่นมาค่ำก็ให้เพิ่นจัดการผู้เดียวติเนาะสนี่ก็จับกล้องเซยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อยเฮ็ดแนวใดซะ ใครแล้ว อืมผู้ใดบัดเอิ้นคือเอิ้นคักแท้ พี่น้องมื้อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้ออยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มีหัดมือสิ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามชะนีนี่เด้อพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี